ถ้าคุณอยากรวยให้ใช้รถขับรถสีดังต่อไปนี้รับประกันครับว่าดวงชะตาคุณจะเฮงอย่างแน่นอน อยากรู้ใช่ไหมครับว่าคุณต้องใช้รถสีอะไรจึงจะรวย จึงจะโชคดี จึงจะสำเร็จก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านช่วยกดแชร์ให้ Kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดถูกใจ ฝากกดคอมเมนต์ฝากกดเห็นโพสต์ก่อนตรงนี้จะกราบขอบพระคุณท่านอย่างมากๆเช่นเดียวกันนะครับเป็นกำลังใจให้ Kritconfirm นิดนึงนะครับแต่ท่านอยากจะหาของมงคลที่ติดตัวติดข้อมือสักนิดหนึ่งผมขอแนะนำกำไลหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปที่บอกคุณว่ารถสีไหนที่เป็นมงคลแก่ตัวคุณนะครับซึ่งตำราที่ผมนำมาเนี่ยก็จะเป็นตำราเกี่ยวกับทักษะพยากรณ์และคู่ธาตุคู่สมพลคู่มิตรตามหลักวิชาโหราศาสตร์ครับซึ่งเป็นสีที่เป็นคู่มิตรแก่วันเกิดของตัวท่านนั่นเองนะครับเอาล่ะถ้าใครมีกำลังและมีวิธีในการจะเปลี่ยนสีรถให้ถูกโฉลกอันนี้จะดีมากๆนะครับแต่จะดีที่สุดสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อรถหรือกำลังจะเล็งรถใหม่คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าสีรถอะไรที่ทำให้ท่านรวยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับท่านควรที่จะใช้รถสีเขียวสีดำสีเทาจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านควรจะใช้รถที่เป็นสีฟ้าสีม่วงสีดำจะเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยอย่างมากเลยนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับท่านควรจะใช้รถสีเหลืองสีทอง สีส้มสีน้ำตาลอันนี้จะเฮงมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดวันพุธครับท่านควรจะใช้รถสีขาวสีเทา สีกรมท่าสีเขียวเข้มจะทำให้ดวงชะตาของท่านดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับท่านควรจะใช้รถสีแดง สีน้ำตาล สีเขียวอ่อน สีทอง จะทำให้ท่านรวย แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับท่านควรจะใช้รถสีน้ำตาล สีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีทอง จะทำให้ดวงชะตาของท่านดีมากๆเลยนะครับวันเสาร์ท่านควรจะใช้รถสีน้ำตาล สีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีทอง ท่านจะรวยมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้ Kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ